สวัสดีค่ะ เส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับสมายศศินาค่ะ วันนี้สมายอยู่ที่กองละครแม่ปูเปี้ยวนะคะ วันนี้สมายก็ได้เข้าฉากกับพี่โหนเป็นวันแรกค่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ
เปิดกล้องถ่ายทำกันแล้วค่ะสำหรับละครเรื่องใหม่แม่ปูเปรี้ยวได้สองพระนางโหนธนากรและสมัยศศินาประกบคู่กันครั้งแรกซึ่งเรื่องนี้สมัยขึ้นแท่นเป็นนางเอกเต็มตัวเส้นทางบันเทิงวันนี้จะพาไปชมบรรยากาศการถ่ายทำคิวแรกที่ทั้งคู่เข้าฉากด้วยกันค่ะบอกเลยว่าเจอกันครั้งแรกก็ปะทะกันเลยหนุ่มโหนมาใน character ที่เป็นตัวเองอารมณ์ดีขี้เล่นต้องมายียวนกวนประสาทสมัยซึ่งสาย comedy คือทางถนัดของโหนอยู่แล้วงานนี้น้องใหม่อย่างสมัยก็ต้องรับมือกับมุกของโหนให้ได้ไม่งั้นหลุดขำแน่ๆค่ะ
ครั้งแรกก็สนุกแล้วนะครับ ก็ต้องใช้พลังเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าก็ต้องจัดหนักจัดเต็มกันทั้งคู่
ไม่ไม่ได้รู้สึกเกรงอะไรนะคะเพราะพี่เหินพี่โหนเขาก็เป็นกันเองแล้วก็แบบว่าเล่นกันสนุกอะค่ะแบบเล่นได้เต็มที่เลย ไม่ต้องกลัวเจ็บ ใช่ไหมคะ
เจ็บครับ ก็อันดับแรกครับ ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามว่าสมายเราก็ยังเอ๊ะน้องใหม่เหรออะไรอย่างเงี้ยแต่พอได้มาเล่นจริง ๆ แล้ว โอ้โห เหมือนเขาอยู่มาประมาณ สิบ ปี จังหวะจังเหวะทุกอย่างเขาคมจนผมต้อง active ตัวเองขึ้นมาเพื่อแบบเล่นกับน้องเขาเลย เพราะน้องมีความสามารถครับ
แอบดูนะคะในฉากพี่โหนเขาจะเตรียมมุกแล้วเขาก็จะเพิ่มมาในฉากบางทีก็อาจจะหลุดขำนะคะแบบว่าพี่โหนก็บอกสมายิ้มตลอดเลยคือกั้นขำในใจ
ฉากแรกวันนี้ที่เข้าด้วยกันก็สนุกขนาดนี้แล้ว เรามาดูกันนะครับว่าสมายเนี่ยหลังจากนี้เขาจะเป็นยังไงต่อไปฝากสมายด้วย
และเรื่องนี้ยังได้นักแสดงน้องใหม่แก่กล่องอย่างซิวธนทรธัญกรกุลจากโครงการ เจ็ด เอช ดี New Star ประเดิมละครเรื่องแรกและการมากองถ่ายละครวันแรกของซิวทำเอาเจ้าตัวตื่นเต้นสุดๆถึงขนาดที่มาเกาะติดหน้าเซตดูพี่ๆนักแสดงถ่ายทำกันเลยงานนี้หนุ่มซิวเลยขอมาฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนๆทุกคนด้วยค่ะ
ตอนนี้คือตื่นเต้นมากครับ เราคิดในใจก็คือต้องเก็บประสบการณ์ ต้องเก็บสิ่งจากที่พี่เขาเล่นให้ได้เยอะที่สุด ขอฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนๆ ผมซิลนักแสดงหน้าใหม่ รับบทเป็นผจญในละครเรื่องแม่ปูเปรี้ยวนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจให้ซิลและนักแสดงคนอื่นๆในละครแม่ปูเปรี้ยวติดตามเบื้องหลังในกองละครได้ทางข่าวบันเทิงของช่อง เจ็ด เอช ดี นะคะ
พักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกันใหม่ช่วงหน้าค่ะกลับมาช่วงนี้ยังมีความสนุกจากช่อง เจ็ด เอช ดี มาฝากกันค่ะ
เราต้องมาจัดงานศพให้เจ
มาที่ละครสายเลือดสองหัวใจคืนนี้เดินทางมาถึงฉากที่นักแสดงพากันยกให้เป็นฉากดราม่าที่หนักสุดๆไปเลยโดยเฉพาะนุ่นที่ต้องสูญเสียคนรักอย่างเจแบบกระทันหันฉากนี้ที่สาววริธิสาบอกเลยว่าทุ่มพลังเต็มที่ปล่อยน้ำตาไหลเหมือนเปิดก๊อกเช่นเดียวกับมิกทองระยะเจนี่ชยิสราบิ๊กณัฐชัยและทุกคนที่เข้าฉากนี้ด้วยกันเรียกว่าแข่งกันร้องไห้ไม่หยุดเลยค่ะ
ถามผมดีกว่าซีนเมื่อกี้เนี่ยเป็นซีนที่ดราม่าหนักมากๆนะครับแล้วผมเป็นตัวกลางคอยดูทุกคนเล่นเจนนี่เล่นดีมากเลยอะลุกขึ้นมาลุกขึ้นมายืนมองหน้าแล้วก็เดินออกนอกเฟรม อันนี้ร้องไห้แทบตายเลือดออกแล้วโอ้โห
จริงๆอะซีนนี้เป็นซีนที่แบบเราเราเสียใจมากแล้วก็แบบรู้สึกผิดมากคือมันความรู้สึกหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ฝากละครนะคะ สายเลือดสองหัวใจด้วยค่ะ รับรองว่าสนุกแล้วก็เข้มข้นมากๆทุกตอนเลยยังไงก็ติดตามชมกันด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
การสูญเสียครั้งนี้กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แฟนๆรอติดตามกันให้ดีนะคะ ปิดท้ายที่ความสนุกของรายการ Bitcoin Chef สุดยอดเชฟหักเหลี่ยมโหด สัปดาห์นี้เจอกับเหล่าเชฟที่จะมาหักเหลี่ยมเฉือนคมกันอย่างลัดมาสเตอร์เชฟซีซั่นสอง เชฟออตโต้ เชฟจารึก เชฟโหน่ง และเซเลบริตี้เชฟดีเจบุ๊กโกะค่ะ บอกเลยว่าแต่ละคนมองหน้ากันแล้วมีแผนอยู่ในใจ มาครั้งนี้ไม่มีคำว่ายอมแพ้โดยเฉพาะบุ๊กโกะถึงแม้จะไม่ใช่เชฟมืออาชีพก็ไม่หวั่นประมูลสู้สุดใจ งานนี้มีฝีมืออย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องพกไหวพริบมาด้วย เย็นวันอาทิตย์นี้มาลุ้นไปพร้อมกันเวลา สิบแปดนาฬิกาทางช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ
ก็สนุกครับ เป็นรายการที่สนุกแล้วก็เป็นรายการรูปแบบใหม่ของเมืองไทย ได้เชฟเก่งๆ หลายๆท่านรวมๆกันรวมทั้งปุโกะด้วย ดูเหมือนจะธรรมดา แต่ว่าจริงๆแล้ว ว้าว มีของนะปุโกะอ่ะ
ไม่ได้คาดหวังเลย โหโล่งๆมาเลย
หุยตอนแรกบุโกะกลัวนะ แต่บุโกะว่ามันมีคนที่น่าหมั่นไส้กับบุโกะเยอะค่ะใช่
ไม่มีมิตรแท้และศัตรูแต่
ถาวร
มีศัตรูถาวร
นี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะฮะที่ไม่ว่าจะเป็นเชฟนะคะระดับทั้งตำนานปรมาจารย์นะคะ แล้วก็เป็นแบบ top chef เลยมารวมตัวกันรวมถึงก็จะมีเซเลบริตี้เชฟนะคะที่จะมาร่วมเข้าแข่งขันด้วย รอติดตามทางช่อง เจ็ด รับรองเลยว่ามันสนุกสนานแน่นอนและที่สำคัญคือ คุณจะร่วมลุ้นไปกับเรา มีทั้งเสียงหัวเราะร้องไห้ ควบคู่กันไปแต่ครบรสแน่นอนค่ะ
หมดเวลาเส้นทางบันเทิงแล้ว วันนี้สมายลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันก็คงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah.